สวัสดีจ้าอยู่ในห้องครัวนี้จากกระเทียมปลา สิไม่เห็ด ซุปบักหมี่หรือว่าซุปขนุน บักหมี่ก็คือบักหมี่เนาะ อันนี้ก็มีหอมมีกระเทียม มีพริก ก็จะมี ปลาทูน่าแล้วก็ บักหมี่กระป๋อง หรือผีขนุน อันนี้เขาเขาสิเอาเขาไปอบก่อนด้วยจ้ะ ส่วนบักมี่หรือว่าผีขนุน เอามาต้มก่อน กระป๋องเดียวกะที่พ่อจะดอกกินผู้เดียว ซุปผีขนุนจ้ะ ที่จริงแล้วจ้ะของมันอยู่ในกระป๋องกระป๋องน่ะมันโด่งมากนี่มันเละแล้วล่ะ เฮ้จ้ะ ต้มอีกจักหน่อย สิซุปบักมี่สิ่งแรกในครัวว่าไม่ยังดอกจ้ะ จะเป็น งา คั่ว บดก่อนพอหยาบหยาบ มันจะได้หอม เออถอยลงถอยลงเนาะ บดประมาณนี้ก็พอจ้ะ เดี๋ยวรอพริก รอพริกก็หอมก็กระเทียมจ้ะ โอเคจ้ะพริกหอมกระเทียมที่อบดีกะ ใช้ได้แล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ หยกยวดไปเนี่ย นานๆก็กินทีหนึ่ง ตอนนี้จะเอาบักหมี่ลงจ้ะ หรือว่า ผีขนุนเอานี้แล้ว บอกไว้ก่อนนะจ้ะเด้อ แต่ละคนเฮ็ดกับของกับเขากะ บ่ได้คือกันดอกอาหารอีสานน่ะ จังหวัดนั้นเฮ็ดแบบนี้ใส่แบบนั้นใส่แบบนี้จังหวัดนี้ใส่แบบนั้นแบบนี้ มันบ่ได้คือกันเอามาเปรียบเทียบกันบ่ได้ ที่นี่ข่อยก็สิ กับพริกสดกันเด้อนี่ไม่ได้ข่อยคิดว่าบ่เผ็ดหรอก ใส่พริกป่นลงไปด้วย โอ้ยจะเป็นหมุนยาก ตอนนี้ก็สิเอาปลาลงแล้วเด้อจ้าเป็นปลาทูน่า แล้วก็ไปเลย อันอย่างรสเผ็ดเนาะใส่พริกสดไปแบบว่าเอาเข้าไปอบเจ็ดแปดเม็ด ตอนนี้มีมีพริกป่นเหลือแค่นี้ เทกระจาดลงไปเลย น้ำปลาแดกจ้ะ น้ำปลาลงน้ำปลาร้า พอ ต้องใส่เยอะ กินมาได้ กินแล้วสิมีปัญหา โอ้ย ผักหอมๆนี่ก็บ่มีดอก เนี่ย ต้นหอมมาเลยใส่เข้าไป เบิ่งไปเบิ่งมามันคือซุปบักหมี่มันคือป่นบักหมี่ ยังก็สร้างมาปวดมันดอก กินได้อร่อยก็ถือว่า แซ่บเวอร์แล้ว คนเฮ็ดก็ เป็นประสาทคือกันล่ะ โอ้ยโอเค ถ้าใส่น้ำเข้าไปจักหน่อยแล้วเนาะน้ำปลาแดกเนาะมันก็สิ หลงเหลมันก็สิคือซุปบักหมี่แต่ข่อยบ่เอาน้ำใส่ สิเอาแข็งๆสิล่ะกินจังแซ่บก็ไปได้กินกับข้าวเหนียวเนาะ โอเคจ้าบัดนี้เสื้อมากินข้าว อร่อยเกินคาด ข้าวนอน กะซุปบักหมี่ สูตรเราเองมีอิหยังกับใส่ใส่มันเข้าไป จะกินแบบไรเคสมันแบบนั้น หานิ้วอีเรื่องนี้แหละ อร่อยจริง